ความเป็นแบบ original อ่ะ มันจะทำให้ความเป็นเราอ่ะกลับมาอีกครั้ง จริงๆแล้วชีวิตมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอยู่ในกรอบตลอดเวลา มันสามารถแบบว่าอิสระได้ มันสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ต้องผ่อนคลาย การมาเที่ยวมันก็คือการแบบปลดปล่อยความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็คือการได้พักผ่อนสมอง การได้ผ่อนคลาย
และการได้เรียนรู้
อยู่เมืองได้ไม่นานก็รู้สึกคิดถึงธรรมชาติขึ้นมาอีกแล้ว เวลาที่หัวใจมันเรียกร้องแบบนี้ ร่างกายมันก็ขยับขับเคลื่อนไปตามแรงปรารถนาค่ะ วันนี้บิวออกเดินทาง โดยมีเพื่อนคู่ใจที่มีความรักในการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจเหมือนกัน นั่นคือน้องเด่นลดาผู้จุดประกายการท่องเที่ยวในทริปนี้ค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวทั้งภูเขาทุ่งหญ้าน้ำตกและตามล่าทะเลหมอก ทั้งหมดนี้อยู่แค่นครนายกเองค่ะ
ยังนะคะ
แล้วร้านข้าวมีไหมคะแม่
เนี่ยเดี๋ยวไปเลี้ยวซอยนี้ก็มี
อ๋อ แล้วแล้วถ้าหนูจะไปเออเขาช่องลมอ่ะ
อ๋อ ขี่ไปเนี่ยค่ะเลี้ยวขวาแล้วมีวงเวียนช้างอะค่ะ วนขึ้นไปเลยได้เลย
อ๋อเที่ยวทางขึ้นสันเขื่อนใช่ไหมอ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
เราใช้เวลาขับรถออกจากกรุงเทพเพียงแค่ สอง ชั่วโมง ก็มาถึงเขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายกค่ะ สถานที่รวบรวมความสวยงามทางธรรมชาติไว้ไม่ว่าจะเป็นภูเขาสายน้ำ สายหมอก ทุ่งหญ้าสีเขียว น้ำตกสวยๆ ก็อยู่ที่เนี่ยแหละค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมความงามของธรรมชาติ ก็ขอแวะเติมพลังก่อนนะคะ จะได้มีแรงไปตะลุยป่าตะลุยเขาชมความสวยงามของธรรมชาติกันค่ะ
การมาที่นี่นะคะก็สามารถ เอ่อเช่าเรือเหมาลำแบบเป็นลำเดี่ยวแบบนี้ หรือว่าจะไปจอยเรือกันได้นะคะ ก็หนึ่งถึงเจ็ดคนก็จะ ตกลำนะลำละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็คือเป็นการเหมา แต่ถ้าสมมุติว่า แปดคนขึ้นไป นะคะ ก็คนละสองร้อยบาท อ่า ประมาณนี้เราก็มากันสองคน เหมาหนึ่งลำเพิ่นพันห้าร้อยบาทนะคะ ก็คือคนละ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นี่ค่ะ จะได้มีความเป็นส่วนตัว
น้ำที่เต็มเขื่อนแบบนี้ก็ทำให้การเดินทางของเราไปถึงจุดหมายได้ง่ายมากขึ้นเลยค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้เห็นน้ำตกผางามงอนที่สวยที่สุดในช่วงฤดูฝนนี้เท่านั้นนะคะ มอส ตะไคร่น้ำ ต้นไม้ โขดหิน ลำธาร น้ำตก สิ่งเหล่านี้ทำให้หัวใจของนักเดินทางอย่างเรากลับมาสดชื่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราเดินไต่เชือกขึ้นไปประมาณ สี่สิบ เมตร เพื่อไปชมจุดไฮไลท์ของน้ำตกผางามงอน ที่จะมีน้ำตกไหลลงมากระทบกับหินจากหน้าผาสูง ทำให้เกิดเสียงดังอึกทึกไปทั่วบริเวณ จนเป็นที่มาของน้ำตกหูแตกค่ะ
โอเค โอเคมา
ช่วงเวลาของความสุข บางครั้งมันก็สั้นชั่วพริบตา ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้เราต้องรีบกลับขึ้นเรือ เพราะกลัวว่าตัวเองและกล้องจะเปียกฝน แต่มาคิดๆดูแล้วฝนก็ไม่ได้ใจร้ายกับเรามากเกินไปนะคะ เพราะฝนได้มอบของขวัญอันล้ำค่า คือสายหมอกที่เราตามหา และก็อยากจะเห็นมากที่สุดอีกอย่างของวันนี้ค่ะ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนเวลาเราถูกแม่ตี แล้วซื้ออมยิ้มให้ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน ในวันที่ฝนตกตอนเรายังเป็นเด็ก แม่เราจะห้ามเสมอว่าอย่าไปเล่นน้ำฝนนะ เดี๋ยวจะไม่สบาย แต่ตอนนี้เราโตแล้วนี่คะ ก็ออกไปลุยฝนล่าน้ำตกแห่งที่สองกันเลยค่ะ เราคือผู้พิชิตน้ำตกคลองคามค่ะ น้ำตกที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำใสสีคราม แต่ตอนนี้น้ำยังขุ่นอยู่นะคะ เพราะว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเนี่ยแหละค่ะ แต่ให้ขุ่นยังไงก็ยังสวยในสายตาเราเสมอค่ะ ไหนๆตัวก็เปียกฝนแล้วก็ขอลงเล่นน้ำให้ลืมแก่ไปเลยค่ะ เล่นน้ำเพลินมากไปหน่อย จนมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นล่ะค่ะทุกคน
อะไรอะไรหลุด แย่แล้ว แม่มัน เห็นไหมอ่ะ จบแล้ว มองไม่เห็นทำไงดีอ่ะมันต้องทำ อ๋อ เดี๋ยวนะมันจะมันมันน่าจะพัดไหมอ่ะ แม่เรามาขยับมาหาตรงมุมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เท้าหามองไม่เห็นอะไรเลยอะทำไงดีอะ เอ๊ะนึกว่าแม่ เดี๋ยวก็ไปทำเลสิกแล้วค่ะอยากหายก็หายไปเลยแว่น ไม่งอ อันนี้คือการปลอบใจตัวเอง จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่วันนี้ก็วันหน้ายังก็ต้องจากกันเพียงแต่ว่าจากช้าหรือจากเร็วแต่ทุกการลาจากเราอย่าไปเศร้าเราจะไปเสียใจเพราะมันคือธรรมชาติ
แว่นเปรียบเหมือนอวัยวะที่ สามสิบสาม ของบิวเลยค่ะ เพราะด้วยสายตาที่สั้นถึง หกร้อยห้าสิบ บิวจึงขาดแว่นหรือคอนแทคเลนส์ไม่ได้เลยค่ะ เพราะภาพที่เห็นมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปภาพธรรมดากันดีกว่านะคะ แว่นที่หายไปในระหว่างการเที่ยวชมความงามของธรรมชาติจึงทำให้บิวรู้สึกเฟลไม่น้อยเลยนะคะ เพราะเราจะไม่สามารถมองเห็นภาพวิวและความสวยงามของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ธรรมชาติ เมื่อมีพบก็มีจาก เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรารับไม่ได้กับเรื่องแบบนี้ ชีวิตก็จะยุ่งยากขึ้นเยอะเลยค่ะ เมื่อคิดได้แบบนี้ ความเศร้าในใจก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง เหมือนกับแว่นที่จมลงน้ำ และไม่กลับมาอีกเลย และนี่ก็เป็นสถานที่สุดท้ายที่เราได้มาเที่ยวกันในวันนี้ค่ะ น้ำตกเขาช่องลม แม้ว่าจะไม่เหลือทุ่งหญ้าสีเขียว โขดหินแสนสวยแบบที่เราวาดฝันว่าจะได้เจอ แต่ธรรมชาติก็ยังคงมอบความงาม และประสบการณ์ที่แปลกใหม่อีกรูปแบบหนึ่งให้เราเสมอๆ ตัวที่เปียกชุ่มก็ยังไม่สู้หัวใจของเราที่มันชุ่มฉ่ำแล้วก็พองโต มีความสุข มีความสนุก เพราะได้รับความสวยงามจากธรรมชาติ มันแทบบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้เลยค่ะ ได้แต่ให้ธรรมชาติช่วยบรรยายภาษาใจ แทนภาษาที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมา ด้วยเสียงจากธรรมชาติสู่หัวใจพวกเราทุกๆดวง ถ้ามีโอกาสแวะมานะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชล เขาช่องลม นครนายกค่ะ
ได้คอนแทคเลนส์แล้วนะคะ แล้วก็ได้แว่นมาด้วย น่ารักไหม เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะคะ ซึ่งที่พักเนี่ยเป็นที่พัก อ่าอยู่ริมน้ำแล้วก็เป็นที่พักที่แบบน่ารักมาก ราคาแบบ
สองร้อยบาท
สี่ร้อย ต่อหลัง
อืมก็ตกคนละสองร้อย
อืม ใช่ แต่ไม่มีพัดลมนะ แล้วก็
มีมีพัดลม
เอ้ย ไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์
แต่ถ้าแบบมีแอร์ก็คือหกร้อยเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อย ใช
เดี๋ยวเราไปดูว่าที่พักเป็นยังไงนะคะ
่
ที่พักของเราในคืนนี้นะคะ อยู่ติดแม่น้ำนครนายกเลยค่ะ ก็อยู่ห่างจาก เขื่อนขุนด่านปราการชลเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นเองค่ะ ชื่อว่าริมนาวาโฮมสเตย์ค่ะ เป็นที่พักน่ารักมากๆเลย กระท่อมหลังนี้ก็เป็นที่นอนที่เราจะนอนกันในคืนนี้ ราคาคืนละ สี่ร้อย บาทนะคะ มีชุดเครื่องนอนต่างๆให้ ห้องน้ำแยกนะคะ คือแยกออกจากตัวห้องอะค่ะ ต้องไปใช้ร่วมกับแขกท่านอื่น ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคาบรรยากาศก็ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็นัดกับพี่กี้ไว้ด้วยนะคะ อุตส่าห์ขับรถมาจากกรุงเทพเพื่อที่จะมาทานหมูกระทะด้วยกันในคืนนี้นะคะ แล้วก็พาน้องๆมาด้วย น่ารักมากๆเลย ฟิลเตอร์ และก็ดอลลาร์ค่ะ วันนี้ก็เราจะทานหมูกระทะด้วยกัน เขาบอกมื้ออาหารที่อร่อยที่สุด เป็นมื้ออาหารที่ได้ทานกับคนที่รู้ใจและได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน คุยไปคุยมาก็ชักดึกต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เพราะว่าทริปหน้าเขาใหญ่รอเราอยู่ค่ะ
แต่ว่าแบบบรรยากาศมันยังสวยอยู่เนาะ อุ้ยมืดมากเลยอะ